วันนี้ครูบิ๊กก็จะมาสรุปสูตรเคมีสำหรับบทนะเคมีไฟฟ้าให้น้องๆนะม.5 ม.6 เตรียมพร้อมสำหรับการสอบนะโดยครูบิ๊กจะมีหลักการท่องจำค่า E0 ง่ายๆ ว่าเงินทองกูดีบุกนี้เล็กโคตรสังกะสีมากๆ ฟังดูแปลกใช่ไหมนะเพราะว่าโลหะส่วนใหญ่จะอยู่ในข้อสอบและนะมีโลหะเพียงแค่2ชนิดที่ค่า E0 มากกว่า 0 ก็คือเงินทอง เงินก็คือเงิน silver แต่ทองย่อมาจากทองแดงนะสองตัวนี้เป็นโลหะที่มีค่า E0 ติดบวก จากนั้นจะคั่นด้วยไฮโดรเจนซึ่งเป็นค่า standard ไฮโดรเจนอิเล็กโทรดซึ่งมีค่าเป็น 0.00 โวลต์ที่เหลือโลหะส่วนใหญ่จะมีค่า E0 ติดลบน้อยกว่า 0 เราท่องว่าเงินทอง กัวย่อมาจากตะกั่วดีบุกย่อมาจากคำว่าดีบุกนี้ย่อมาจากนิกเกิลเล็กย่อมาจากเหล็กโคตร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 ย่อมาจากโครเมียม สังกะสีก็คือสังกะสีและมากมากคือแมกนีเซียม พี่ๆรุ่นเก่าๆฝากบอกครูบิ๊กมาว่าให้บอกน้องๆท่องจำค่า E0 เหล่านี้เข้าไปเพราะมันเป็นความจริง ข้อสอบวิทยาศาสตร์ไม่สามารถบิดเบือนความจริงได้ หมายความว่าโลหะเงินและทองแดงค่า E0 ต้องติดบวกเสมอเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไฮโดรเจนเป็น 0.00 โวลต์และโลหะที่เหลือจ้านะคะ E0 ติดลบกัวดีบุกนี้เล็กโคตรโคตรสังกะสีมากมากเหล่านี้ก็เป็นโลหะที่ค่า E0 ต้องติดลบจริงๆ ดังนั้นใครที่ท่องจำค่า E0 เหล่านี้เข้าไป ไม่ต้องเสียเวลาเปิดดูตารางค่า E0 ที่ข้อสอบให้มาเลย จึงทำให้เราทำข้อสอบได้เร็ว และแม่นยำมากยิ่งขึ้น